เพื่อนๆ FC ทุกคนนะครับ ช่างวิทย์เลิงนกทานะครับ จะทำการซ่อมนี่ครับ Music DJ นะครับ มันเป็นลำโพง เขาเรียกอะไรลำโพงหิ้วถือกระเป๋าหิ้วหิ้วไปหิ้วมา มัลติมีเดียนะครับตัวนี้ สามารถที่จะเล่นได้ทั้งแฟลชไดรฟ์สามารถที่จะเล่นได้ มากมายหลายอย่างเลยแหละพูดถึงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เล่นไม่ได้ก็เนื่องจากว่าเปิดไม่ติดแล้วเนาะ นะครับชาร์จได้นะครับเปิดไม่ติดนะครับ ชาร์จนี่ต้องดูก่อนนะครับ อะแดปเตอร์9โวลต์นะครับ มากกว่านี้ไม่ได้ไม่ดีไม่ดีอาจจะชาร์จเข้าได้จริงแต่ว่าไม่ดีหรอก มีไฟแดงขึ้นเนี่ย นะครับเพื่อนๆ แสดงการชาร์จนะครับ เปิดไม่ติด ไปดูกัน จะเกิดจากในส่วนของ IC ภาคขยายพังหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็น <coughs> ในส่วนของสวิตช์นี่เสีย สวิตช์เสียเป็นไปได้ IC ภาคขยายพังเป็นไปได้นะครับในกรณีที่ชาร์จได้เปิดไม่ติดแม้กระทั่งแบตเตอรี่มันเสื่อมมันก็เป็นไปได้มาดูเครื่องนี้นะครับ Music DJ อันนี้คืออะไร1990สุดยอดเป็นปีการผลิตหรือยังไงไม่ใช่ราคาขายเขา <laughs> เอามาดูกันครับการแกะตรงนี้นะครับแกะตรงนี้ออกมันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้อีกนะครับพอแกะออกแล้วจะเห็นน็อตพอเห็นน็อตแล้วก็แกะออกแล้วก็นี่มีด้านล่างด้วยตรงนี้นะครับแล้วก็ต้องแกะตรงนี้ออกนะครับมันจะมีน็อตด้วยนะครับ อย่างนี้เนาะ นี่นะฮะ บางทีหาน็อตไม่เจอก็นี่ครับแต่ทีนี้ก็ ซ่อมเสร็จก็ค่อยติดกาวกลับคืนไปนะครับมีน็อตด้วยนะครับ ออกมานะครับสายก็ติด ก็เห็นอยู่ประมาณเนี้ย อาการเปิดไม่ติดดูสวิตช์นะครับ ดูไฟมีหรือเปล่านะครับ นี่เนาะ ไฟมีนะครับ พอไฟมีแล้วทำอะไรต่อ ดูสวิตช์นะครับ อยู่ตรงไหนวะ สวิตช์อยู่นี่นะครับเพื่อนๆ ทีนี้นะครับ อีกแบบหนึ่งนะถ้าเราจะวัดไฟก็คือเราเปิดสวิตช์นะครับ แล้วทีนี้เราวัดไฟนะครับ เปิดสวิตช์แล้วนะครับ ไฟหายครับ เปิดสวิตช์แล้วไฟหาย แบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าในส่วนนี้นะครับเพื่อนๆมันเกิดการช็อตข้างในวงจร มันเกิดการช็อตข้างในวงจร ฉะนั้นแล้ว ส่วนต่อไปก็คือมันจะต้องแกะออกมาดูเนี่ยในส่วนของไอซีขยายก็เนี่ย นะครับ เนี่ยเปิดสวิตช์มันไม่ติดอย่างเงี้ย นะ แล้วทีนี้เราปิดสวิตช์ ปุ๊บมีไฟไหม เนี่ย เปิดสวิตช์ปุ๊บไฟหาย ปิดสวิตช์มีไฟไม่มีอะไรมากเลย IC ขยายพังนะครับ ในส่วนนี้ แกะออกนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มาดู IC ภาคขยายนะครับ ไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้ว ทีนี้นะครับเพื่อนๆผมได้ทำการแกะออกมา นี่เลยนะครับ เบอร์นะครับเบอร์ ดูตัวนี้นะครับ โอ้โห XPT 9911 นะครับเพื่อนๆ พอดีถ่ายภาพแล้วมันไม่เห็น XPT 9911 ทีนี้ ถ้าตัวนี้ช็อตอยู่ก็โหลดไฟนะครับ BMS ก็ตัด ถ้าเราปิดสวิตช์ มันก็มีไฟมานี่ก็เป็นตัวนี้แหละนี่ XPT 9911 ช่างวิทย์ก็มีสำรองไว้ 4-5 ตัว นั่นก็หมายความว่า มีโอกาสที่เครื่องอื่นๆจะพังในลักษณะเหมือนกันนี้อยู่เรื่อยๆ ก็เลยได้สำรองอะไรในส่วนนี้ไว้นะครับเพื่อนๆ XPT 9911 ทำการถอดเปลี่ยนซะ นะครับ อาการนี้ ชาร์จได้เปิดแล้วดับไป ชาร์จได้เปิดไม่มีไฟขึ้นหน้าจอ ชาร์จได้เปิดไม่ติด นะครับ อาการนี้เนาะ XPT 9911 เนี่ย มันจะมีจุดบัตรกีด้านล่างแบบนี้ด้วย ก็ทำการถอด ออก บัตรกีใส่เข้าไป นะครับ ผมก็คงจะต้องไปดำเนินการในจุดบัตรกีมันเล็ก หัวแรงเนี่ยมันต้องมาสุดยอดมันต้องคม นะครับ จำเบอร์ XPT 9911 แค่นั้นเอง หากจำไม่ได้เปิดมาดูคลิปวิดีโอช่างวิทย์ เพราะว่าบางทีเนี่ยเกิดการไหม้ดำปิดปีเลยดำขึ้นมาตรงเจ้าไอ ตัว IC นะครับไม่สามารถอ่านเบอร์ออกได้ก็นี่นะครับลักษณะ รุ่นแล้วก็การวางอุปกรณ์แบบเนี้ย นะครับ เปลี่ยน IC ครับทีนี้ XPT 9911 นะครับต้องย้ำไว้นะเผื่อเพื่อน ดูไม่เห็นนี่ผมก็ไม่เห็นเหมือนกันนะมาดูดิ นั่นไง นั่นไงนั่นไง โอเคครับ กักไล
Bluetooth mode.
เปิดติดแล้วก็มีเสียงดัง กรณี IC ช็อต
ติดหูติดตาหน้าอกก็คาเห็นพระบิดาก็หลับบ่ลง เจ้าหลอกเจ้าคอยให้เท่า บ่อยากให้เท่า
ใช้งานได้ดังแล้วนะครับเพื่อนๆ
ได้บ่เสียบ่ได้เป็นเมียก็ให้ได้บายไผว่าสี
ก็ถือว่านะครับดำเนินการเปลี่ยน IC นี่ก็ได้เลยนะเพื่อน เครื่องไหนเครื่องไหนก็คล้ายๆกันเนี่ยครับ คล้ายๆกันเลยมันเกิดจากบางครั้งบางทีเราไปใช้ไอ้เนี่ยนะ ไอ้ที่ชาร์จโอ้ย อย่างว่า เราไปใช้ที่ชาร์จผิดนะเพื่อน นะครับ บางทีที่ชาร์จมันเป็นแบบ12โวลต์นะเพื่อน มันเป็นที่ชาร์จผิด แต่ว่าตัวนี้9โวลต์นั้นน่าจะซื้อใหม่แล้วมั้งหรือไงแล้วเนี่ย นะครับว่ากันไปนะเพื่อน บางทีนี่เอาที่ชาร์จ12โวลต์มาต่อมันพังนะครับก็ดูที่ชาร์จด้วยนะเพื่อนนะ แต่สำหรับเครื่องนี้ไม่รู้แหละ ว่าเกิดเหตุการณ์ที่ชาร์จหรือเปล่าแต่ว่าที่ชาร์จสภาพใหม่นะ เนาะโอเคครับ สำหรับเรื่องทางจากไปนะครับเพื่อนๆ ลองดูแล้วกันนะเผื่อของเพื่อนเป็น ตอนนี้มัน XPT 9911 นะครับ Music DJ นั้นเพื่อนนะ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าละ
สิ้นมือ
คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้จังสีแล้วนะล่ะพี่น้อง สวัสดีพวกพี่น้อง ที่มานั่งเต็มสนามลังคนตามนั่นหาผมผู้ที่มาลำลอง เอา